Test 1 2 3 4 5เอา <laughs> กำลังนั่งดูนี้อยู่ไอช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเห็นว่าผมก็โพสต์พวกรูปพวกคลิปวิดีโอที่ gen จาก AI อ่ะเยอะไปหมดเลยเนาะจริงๆแล้วก็คือมันมีงานบางอย่างที่ต้องทำเนาะมันก็เลยต้องศึกษาอย่างที่นี้ว่าถ้างั้นเดี๋ยวลองมาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเผื่อว่า ใครอยากจะลองทำดูเนาะ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยที่อยากจะคุยก็จะมีเรื่องของ ChatGPT เนาะอันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่ได้ยินแต่ที่แรกเลยตัว ChatGPT จริงๆมันทำอะไรได้เยอะมากเนาะมันเป็นเพื่อนคุยกับเราก็ยังได้นะ Hi.
ว่าไงครับ
Can you speak English?
Absolutely. What's on your mind?
So, but I prefer speak Thai.
ได้เลยครับ เราคุยกันเป็นภาษาไทยต่อก็ได้
โอเคนะแล้วก็เอดงานที่เป็นพวกบทสคริปต์ผมยังเคยใช้ ChatGPT ไปทำบทหนังสั้นเลยเนาะหรือมีเอกสารสองสามอย่างรวมกันเราให้มัน merge รวมกันและสรุปมาเป็นชุดเดียวอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันอันนี้คือตัวอย่างของ ChatGPT นะGemini ก็เป็นของค่าย Google Nano Banana เนาะก่อนหน้านี้บนหน้าฟีดแต่ละคนผมก็จะเห็นภาพตัวเองไปอยู่ที่ปารีสเอาตัวเองไปอยู่ที่มาลดีฟหรือทั้งหลายแล้วก็เปลี่ยนสลับหน้าตัวเองแต่งตัวแบบเซเลบอะไรประมาณนี้ซึ่งจะเห็นเต็มไปหมดเลยตัว Gemini เนี่ยคือให้ภาพที่เป็นธรรมชาติ โอเคเลยอยากให้นึกถึงโปรแกรมแต่งภาพ Photoshop Lightroom อะไรพวกนี้เราต้องใช้มนุษย์ในการทำเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเราสามารถใช้พวก AI ในการแต่งภาพ ยิ่งไปกว่านั้นมี AI ที่ gen วิดีโอได้มีหลายตัวมากเนาะ Veo 3.1 ของค่าย Google ซึ่ง gen วิดีโอคุณภาพแบบระดับภาพยนตร์พวก Sora ตอนนี้เป็น Sora 2 แล้วเนาะ Kling Video แล้วก็มี AI เยอะไปหมดเลยแต่ตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็จะเป็น Meta AI gen วิดีโอได้ไม่ยากเลยโดยการใส่รูปภาพเข้าไปหรือว่าจะใช้ prompt แล้วก็ CapCut ครับตอนนี้มีตัว AI tools AI เครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการตกแต่งภาพตกแต่งวิดีโอได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนได้ทำ ภาพ วิดีโอ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันมีเทคนิคบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่ได้ใช้อย่างเต็มพิกัดเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันอ่ะ อย่างแรกก่อนเลยคือเรื่อง ChatGPT หลายคนคงเคยใช้แล้วล่ะเราอยากจะไปไหนไปทริปไหนแล้วก็สั่ง ChatGPT ถามเลยอยากไปเชียงใหม่2 คืน 3 วัน ออกโปรแกรมท่องเที่ยวหน่อยมันก็จะออกมาเลยงานที่ผมเคยใช้ก็จะเป็นในการคิดสคริปต์หรือไม่ก็การพล็อตบทหนังสั้นไอ้พวกนี้มันสามารถทำให้เราได้โดยที่การเราอาจจะ scope สั่งมันสั้นๆไปว่าเราอยากจะได้อะไรบ้างแล้วให้มัน gen ออกมาของ ChatGPT เดี๋ยวมันอาจจะสั่งให้มันลองทำโมเดลอะไรทั้งหลายอันนี้ก็ได้หมดเหมือนกันอ่ะ ทีนี้มาดูของ Gemini เนาะใช้ได้ทั้งที่เป็นในแอปมือถือแล้วก็ใน PC ด้วยเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องในมือถือแล้วกัน เพราะว่ามันสะดวกดีเนาะ Gemini ก็จะมี Gemini 2.5 Flash อันนี้ก็คือเป็นโหมดที่ใช้ในการสร้างรูปภาพคือ Nano Banana เนี่ยมันใช้ได้ฟรีเนาะแล้วก็ gen ภาพได้วันละประมาณ 100 รูป100 รูปเลยนะ 100 รูปต่อวันเนาะ limit เยอะมากเลยนะ100รูปต่อวัน แล้วก็ gen ไปเรื่อยๆ gen จนชำนาญนะภาพนิ่งเนี่ยถ้าเราอยากจะ gen ภาพอะไรสักอย่างหนึ่ง องค์ประกอบหลักๆของคำสั่ง prompt ให้ AI มันเข้าใจนะ ใครทำอะไรที่ไหนยังไง สภาพแสงตอนนั้นเป็นยังไง mood เป็นยังไง อารมณ์ประมาณนี้เนาะแต่บางอย่างมันก็มีข้อมูลเชิงที่เป็นเทคนิคทางด้านการถ่ายภาพหรือภาพยนตร์อะไรพวกนี้อยู่ด้วย มันคงต้องมาจากการได้ศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองดูจากตัวอย่างโน่นนี่อาจจะเอา prompt มาศึกษาโครงสร้างของมันดู แล้วก็สั่ง prompt ไปตามนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพที่ผมสร้างขึ้นมานะ ก็จะบอกบุคลิกลักษณะ ก็จะมีส่วนที่เป็นใครทำอะไรที่ไหนยังไง แล้วก็จะต้องบอก mood อารมณ์
ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานกันเนาะ เปิดปุ๊บก็เปิดที่ New Chat ก่อนเลย แล้วเราก็ดูเครื่องหมายบวกข้างล่างเนาะ ทีนี้ก็กดปุ๊บ ตรงนี้เขาจะให้เรา insert ภาพเข้ามา แล้วก็แนบรูปที่เราต้องการมาเป็นต้นฉบับ อ่ะ เอาเป็นว่ารูปนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ insert มันก็จะวิ่งเข้ามาในไอ้กรอบสนทนากรอบข้อความเนี้ยเนาะ แล้วเราก็เริ่ม prompt ให้มัน โดยการที่อ่ะคอนเซปต์ก็คือว่าให้เป็นการ prompt ภาพของผู้หญิงโดยเอาหน้าเหมือนกับต้นฉบับที่เราแนบ ก็อยู่ที่ทะเลมีสะพายกล้องอารมณ์ประมาณนี้เหมือน prompt ตัวอย่างอันนี้เนาะ แต่ว่าต้องระบุว่าให้หน้าเหมือนต้นฉบับ 100%แล้วก็จะได้ภาพที่ได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือการสั่ง prompt เบื้องต้นโดยใช้ Gemini
บางอย่างถ้าเรายังไม่มี prompt สมมติเราอยากจะสร้างภาพสักรูปหนึ่ง เราไปเจอรูปใน Pinterest หรือในรูปวิวทิวทัศน์รูปนายแบบนางแบบในเว็บที่ไม่ติดลิขสิทธิ์มาเนี่ย เราอาจจะก๊อปรูปนั้นมา แล้วก็มาแปะใน ChatGPT ก็ได้ แล้วบอกว่าจงอธิบายภาพ จงบรรยายภาพ อันนั้นแหละก็คือ prompt เบื้องต้น ChatGPT มันจะ generate ให้ว่าภาพนี้คือภาพอะไร ใครทำอะไรที่ไหนยังไง แสงยังไง ประมาณนี้ให้ลองดูเนาะ มันจะ gen ออกมาได้ พอได้ตรงนั้นปั๊บ เราก็ Copy ตรงนั้นแหละ มาสร้างภาพใน Gemini ทีนี้เนี่ยตอนนี้ภาษาไทยมันก็รับได้หมดเนาะเป็นแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ AI จะทำงานได้ดีกว่า อันนี้พูดง่ายๆ แต่ถ้าไม่แข็งแรงภาษาอังกฤษก็ไม่มีปัญหา เราก็เอาภาษาไทยแหละ แปะเข้าไปใน ChatGPT แล้วเราก็บอกว่าให้แปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราก็ copy พวกนั้นเนี่ยไปแปะให้ Gemini มันสร้างรูปไป ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าละเอียดกว่านั้นอีกเขาจะเรียก JSON prompt JSON prompt มันมีลักษณะเป็นโค้ดเลยเป็นรหัสเลยพูดง่ายๆคือเป็น prompt ที่เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ขึ้นมานิดนึงอะประมาณหนึ่งมันเป็นโค้ดอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าใช้ลักษณะโค้ดแบบนั้นหรือ JSON prompt แบบนั้นเนี่ย AI มันเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วมันจะสร้างภาพได้ตรงใจมากมากขึ้นเนาะ ส่วน Gemini ปัญหาที่เราน่าจะเจออย่างที่ลองใช้ดูนะครับก็คือว่าสมมติเรารูปเราแล้วเราจะสร้างเป็นใครสักคนหนึ่งอันที่เจอก็คือว่ารูปที่ได้มา หน้าตาดูไม่ค่อยเหมือนเนี่ยสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าภาพต้นฉบับที่เราแนบไปจะเล็กไปหน่อย เอารูปหน้าตรงเลย รูปที่เห็นหน้าเราชัดๆเลย มีรายละเอียดหูตาจมูกปากชัดเจน อันนี้ AI จะชอบมาก มันจะสามารถอ่านได้เลยว่าอ๋อคนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ไม่ต้องกังวลว่ารูปที่เราให้ไปเป็นท่านั่ง แล้วเวลาจะไป gen รูปใหม่ มันจะกลายเป็นท่านั่งไม่ใช่ AI แค่ต้องการรู้ว่าหน้าตาของคนที่เราแนบเข้าไปเนี่ยเป็นยังไง มันก็จะไปทำงานของมันเอง เพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือเวลาที่เราจะสร้างภาพให้เหมือนกับหน้าตาเรา ให้เราบอกมันไว้ตรงหัว prompt สักนิดนึง สั่งบอกมันว่าให้คงลักษณะรูปของเราเนี่ยให้เหมือนเดิม หน้าตาให้มันคงลักษณะเดิมแบบ 100% prompt ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่เหลือก็บรรยายไป อันนี้แล้วจิตแต่จินตนาการเลย
อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เป็นภาษาอังกฤษมันรับได้ง่ายกว่า ไม่ต้องตกใจว่าเราสามารถ Copy ไปไว้ใน ChatGPT แล้วก็สร้างภาษาไทยแบบนี้มาก็ได้ อันนี้ก็คือให้สร้างภาพที่หน้าเหมือนต้นฉบับหนึ่ง
ทุกวันนี้เราผ่านไปตรงไหนเราก็จะเห็นว่าเอ้ย AI AI เต็มไปหมดเลยเนาะบอกตรงๆนะ บางทีผมก็แยกไม่ออกว่าไหนคือของจริงไหนของปลอมไหนคือ AI นะ อันเนี้ยเข้ามาทำให้วงการการทำภาพวงการวิดีโอเนี่ยสั่นสะเทือนจริง แม้กระทั่งวงการภาพยนตร์หนึ่งผมว่าอีกสักหน่อยเนี่ยคงไม่นานเนี่ยเดี๋ยวคงจะมีหนังฮอลลีวูดที่แบบทำด้วย AI 100%มาให้เราดูกันแน่ๆนะจริง ๆ แล้วเราในฐานะครีเอเตอร์จะให้ใช้ AI เนี่ยเป็นผู้ช่วยของเราเนี่ยตอนนี้ AI เข้ามาช่วยได้เกือบทั้งหมดแล้วนะ ผมคิดว่ามันคงเป็นเรื่องจำเป็นแล้วที่ครีเอเตอร์ควรจะต้องเรียนรู้แล้วก็เอาพวกเนี้ยมาใช้เป็นมือขวาในการที่ช่วยทำคอนเทนต์ต่างๆนะ มีในส่วนที่เป็นวิดีโอด้วย ตอนนี้หลายเจ้ามาก ที่ดังๆก็น่าจะมีนี่แหละตัว Sora Kling Video อะไรอีกหลายอย่างเลย แต่ตัวที่อยากจะพูดถึงวันนี้ก็เป็นเรื่องของ Meta AI เนาะของค่าย Facebook พูดง่ายๆอย่างนี้เนาะทั้งที่เป็นเวอร์ชัน PC และเป็นเวอร์ชันมือถือ Gemini ก็เหมือนกันก็จะมีทั้งที่เป็น PC และมือถือ AI ตอนนี้อยากให้ทุกคนลองใช้มากเลย เพราะว่าถ้าที่ผมลองดูเนี่ย มัน gen วิดีโอได้ ตอนนี้ไม่จำกัดเลยนะ แล้วก็ฟรีด้วย แล้วก็ไม่ได้ยากด้วย เริ่มต้นใช้ AI ทำวิดีโอ ผมคิดว่ามันเหมาะมากเพราะใช้ gen เป็นข้อความก็ได้เนาะหรือว่าสร้างโดยการใช้รูปภาพเป็นสารตั้งต้นให้มันทำวิดีโอให้เราได้
ทีนี้มาดู Meta AI กันบ้าง เราเข้าไปปุ๊บ เข้าไปที่ Create Video จากภาพนะ แล้วเราก็เลือกภาพที่ต้องการอ่ะสมมติว่าภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้แล้วเราจะสั่งให้มันเคลื่อนไหวละ มันจะ attach เข้าไป อันนี้คือเป็นการสั่งให้เคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มตรง edit ตรงนี้เนาะ เพิ่มลักษณะการเคลื่อนไหว ก็คือให้เพิ่มเติมการเคลื่อนไหวได้ด้วยเนาะก็คลิกตรง edit ตรงนี้แล้วก็ พิมพ์เข้าไปอันนี้บอกว่าให้มันเป็นจากที่ดูภาพตะกี้ให้มันเป็นแบบฮาโลแกรมขึ้นไปตรงกลางห้องประมาณนี้ แล้วเราก็กดปุ๊บเวลาเสร็จมันจะขึ้นเป็นวิดีโอคลิปที่เรา สั่งแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดมาได้ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ ทีนี้ลองมาสร้างโดยการแนบภาพบ้าง โดยการ prompt ข้อความบ้างเราก็ไปที่เครื่องหมายบวก แล้วก็หาภาพที่เราต้องการเข้ามาเอารูปไหนดี เอารูป นี้แล้วกัน ทีนี้พอได้รูปแนบเข้ามา เราก็สั่ง prompt เลยคราวนี้ขออนุญาตแปะนะ เพราะว่ามันยาวมาก จริงๆพิมพ์ไว้ตรงอื่นแล้วก็มาแปะใส่เข้าไป อันนี้คือจะให้สร้างเป็นรูปแบบอารมณ์ประมาณซามูไรแล้วมันก็จะสร้างภาพที่เป็นภาพนิ่งมาให้ก่อนประมาณ 3-4 ภาพประมาณนี้ เราก็เลือกว่าไหนที่ถูกใจที่สุดเอาอันนี้แล้วกัน แล้วเราก็คลิกตรง edit แล้วก็ใส่ให้มันเคลื่อนไหวแล้วแต่ตามเราเลย อันนี้คือให้ดาบมันมีเรืองแสงอะไรประมาณนี้คลิกปุ๊บมันก็จะเป็นวิดีโอตามที่เราสั่งไปยังไม่พอใจเราเติมเข้าไปอีกได้ ให้มีมังกรเพิ่มเติมขึ้นมาด้านหลัง ให้เข้ามาด้านหลังแล้วชายคนนี้ก็หันไปต่อสู้มังกรด้วยความกล้าหาญอารมณ์ประมาณนี้ก็คลิกโอเค วิดีโอก็จะหน้าตาประมาณนี้
โอ้แอปนะ แอปไปลงได้ มันเหมือนกับแพลตฟอร์มสร้างภาพ AI แล้วก็ไปแชร์กันอารมณ์ประมาณเนี้ยแต่ละรูปก็จะมีตัว prompt อ่ะให้ดูกดตรงนี้ก็จะมี prompt ให้ดู prompt ข้างล่างนะ อันนี้เราสามารถศึกษาได้ อย่าไป Copy ทั้งหมด Copy ไปศึกษาแล้วก็ไปดัดแปลงได้ อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเขียน prompt เนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม ถ้าอยากรู้ก็ไปแปลใน ChatGPT ให้แปลภาษาไทยก็ได้ แล้วก็ปรับตามที่เหมาะกับที่เราต้องการไม่ยากไม่ยาก ให้รีบใช้นะครับ ตอนนี้มันยังฟรีแบบไม่มีจำกัดนะ ผมลองสร้างมาหลายคลิปแล้ว ยังทำได้อยู่เรื่อยๆนะ ยังไม่คิดตังค์เนาะแต่หรือไม่รู้จะเรียกเก็บทีหลังว่าอันนี้แย่เลย อีกตัวนี้อยากจะแนะนำก็คือ CapCut CapCut จริงๆ แล้วเป็นโปรแกรมตัดต่อที่ผมใช้หลักๆนะครับ แล้วก็มันจะมีตัว AI tool ตรงนี้ แล้วก็สร้างวิดีโอ คอนเซ็ปต์ของมันก็คือเราจะต้อง insert ภาพเข้าไป เป็นภาพเริ่มต้น แล้วก็ภาพลงท้าย แล้วมันจะ gen วิดีโอให้ตามคำสั่งที่เราต้องการเนาะ
ลองทำดูแล้วกันไปที่ iVideo ตรงนี้เนาะ คลิกเข้าไปปั๊บก็จะขึ้นหน้าตาแบบประมาณนี้ ตรงนั้นก็กดเลือกรูปภาพเลยสมมติว่ารูปนี้รูปที่ 1 รูปตั้งต้นก่อน รูปตั้งต้น แล้วก็รูปที่ 2 ทีนี้ก็ add เข้าไปมันก็จะวิ่งเข้าไปในกรอบตรงนั้นนะเนาะแล้วเราก็สั่งบอกว่าให้รูปที่1เนี่ยฝนกำลังตกแม่ก็ไปเปิดหน้าปิดหน้าต่าง แล้วก็เด็กก็เดินเข้าไปที่หน้าต่าง ประมาณนี้เนาะพร้อมประมาณนี้เลย ทีนี้อันเนี้ยมันจะต้องใช้เครดิต ในการ generate วิดีโอเนาะ60 ข้างล่างนี่คือ ถ้าทำแบบนี้จะใช้ 60 เครดิต แต่เดี๋ยวเราสามารถกำหนดได้อย่างเช่นข้างบน 3s คือ 3 วินาที ตรงข้างล่างเป็นโมเดลของตัวทำวิดีโอที่เราจะเลือกใช้ เราใช้ตัวนี้แล้วกัน 3.0 แล้วกัน Seedance ตัวนี้ก็เป็นตัวที่กำลังมาแรงเหมือนกันเพราะข้างล่าง duration คือระยะเวลาเท่าไหร่เอา 5 วินาที 10 วินาทีแล้วแต่เลย แล้วก็เลือก 16 ต่อ 9 เป็นขนาดเป็น ratio ต่างๆ แล้วก็ความละเอียด 720 แล้วเราก็กด generate มันก็จะวิ่งไป วิ่งไปแล้วก็สร้างวิดีโอให้เราเนาะตามที่ต้องการก็คือมีรูปต้นทางรูปปลายทาง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อ่ะอันนี้ยังพลาดอยู่นิดหน่อยนะ สามารถเข้าไปแก้ไขตรงปรับ prompt ให้มันเหมาะสมกว่าได้
เนาะแต่อันเนี้ยมันเสียเครดิต เผอิญผมใช้ CapCut แบบเวอร์ชัน Pro อยู่ไงแล้วก็มันก็ได้เครดิต 1,300 เครดิตต่อเดือน สามารถเอาไปใช้สร้างวิดีโอได้อย่างที่ต้องการเลย ซึ่งอันนี้คุณภาพค่อนข้างดีเหมือนกันเนาะก็ลองใช้แล้วโอเคมาก ให้ลองไปใช้ดูกับ CapCut เนาะ เพราะฉะนั้นสรุปว่าลองใช้ดู Meta AI ก่อน เพราะว่ามันยังใช้ฟรีอยู่เนาะแล้วก็ gen ไม่มีจำกัดเลย สนุกมากนะโอเคมาก และมันก็ฟรีด้วยนะครับกำลังแบบว่าเมามันเลย อ่ะก็อยากให้ลองใช้กันดูทั้ง Nano Banana แล้วก็ตัว Meta AI เนาะแล้วก็ ChatGPT ก็ไปใช้ประโยชน์ให้มันเต็มที่อันนี้ยังฟรีเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรที่มันแปลกใหม่กว่านี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกกับ GroupO FRL สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนกำลังเป็นภาพค้างอยู่ นะ ไปแล้วนะ